สวัสดีครับ พบกับผม CryptoEnk ครับ ก่อนอื่นคลิปนี้ไม่ใช่คลิปชักชวนการลงทุนนะครับ แต่เป็นการแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็เป็นการเล่าเรื่องข่าวสารต่างๆ มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเฉยๆนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง สอง เกมใหม่ของค่าย WEMIX นะครับ ซึ่งภายในเดือนนี้นะครับ มีข้อมูลออกมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็จะได้เล่นกันในเร็วๆนี้นะครับ เกมแรกคือเกม Valkyrious นะครับ เป็นเกมไพ่ NFT นะครับ โดยจะมีในแพลตฟอร์มนะครับ ทั้ง Google Play นะครับ ก็คือของ Android แล้วก็ App Store ก็คือ iOS นะครับ สามารถ เอ่อลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้ววันนี้เลยนะครับผม โดยสำหรับตัวเกมนะครับ ตอนนี้ก็เอ่อเรายังไม่พูดถึงกันมากแล้วกันนะครับ รอเกมใกล้ๆออกก่อน แล้วเราค่อยมาพูดถึงในเบื้องลึกกันแล้วกันนะ แต่ว่าก็จะมีการ์ดต่างๆนะครับ เอาการ์ดมาอัปเกรดได้ มีโหมดต่างๆให้เล่นนะครับ มีโหมด พี วี พี มีโหมดเอ่อ Arena นะครับ แล้วก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอมาติดตามกัน เมื่อมีข้อมูลที่สามารถจับต้องได้มากกว่านี้ดีกว่านะครับอ่ะต่อมาเรามาดูในส่วนของเหรียญนะครับ โดยจะมีโทเค็นชื่อว่า Valkyrium นะครับ โดยโทเค็นนี้นะครับผมก็จะมาจากหน่วยเงินที่ชื่อว่า Cent นะครับเอ่อที่จะใช้แลกเป็น Valkyrium นะครับผม โอ้ยโดยเราเอ่อจะสามารถได้ Cent นะครับ ตรงนี้เรามาดูกันนะว่าจะได้อันนี้มายังไงนะครับ เพื่อจะได้โทเค็นเอ่อ Valkyrium นี้มานะครับ โดย Cent เนี่ยจะได้จากเอ่อการต่อสู้แบบ หนึ่งต่อหนึ่ง พี วี พี นะครับ ซึ่งเราจะใช้ Energy ในการเล่นนะครับ แล้วก็ Energy เนี่ยมันจะเติมให้ในทุกๆวันนะนะครับ โดยต่อให้เราแพ้นะครับ เราก็จะได้ Cent มาในปริมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ถ้า Energy หมดเนี่ย เราก็จะไม่ได้ Cent นะครับ แต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีในทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ พี วี พี อื่นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถจ่าย Cent เป็นค่าเข้าร่วม แล้วก็พอได้ rank สูงเนี่ยก็จะได้ Cent เยอะกลับมานะครับ แล้วก็เอ่อจะมีคอนเทนต์ในเกมอื่นในอนาคตที่เขาจะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเอ่อต่อมานะครับ การแลกเปลี่ยนเป็นโทเค็นนะ Cent ที่ได้นะครับ เราก็จะมาเอ่อหลอมเป็นโทเค็น Valkyrium นะครับ ได้นะครับ โดยเราจะต้องมี rank Silver หรือสูงกว่านะครับผม หรือว่าจะต้องมีตั๋ว Premium Exchange Upgrade นะครับ ซึ่งซื้อได้ใน In-Game Shop นะ อ่า ก็จะสามารถเอ่อสร้างโทเค็นได้ตั้งแต่ rank bronze เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะนะครับผม ต่อมาเรามาดูในส่วนของ AirDrop กันนะครับ นี่ Join the AirDrop นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ โดยอันนี้นะครับเราจะได้ทุกคนนะนะครับผมจะได้ทุกคนนะสำหรับเห้าหมื่น คนแรกนะครับ ห้าหมื่น คนแรก โดยแต้มของผมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ ผมก็ทำไปทุกส่วนนะ จะเว้นในส่วนเชิญเพื่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวนะผมมาดูก่อนนะว่าคนก็ทำกันไปกี่คนละ นะครับ ตีซะว่าคนละหนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ อ่า คนเพิ่งทำไปประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง คนนะครับ ขออภัย เออ ก็ยังอีกห่างไกลกว่าจะ ห้าหมื่น คนนะครับ อ่า เราก็ เอ่อ มาทำ AirDrop นี้กันนะครับผม ทำตามที่มันบอกนะครับ ก็ใส่เมล ใส่ เอ่อ กระเป๋านะครับ เอ่อ address กระเป๋าของเรา อะไรพวกนี้ไปนะครับผม ก็ จะมีแจก เอ่อ โทเค็น Valkyrium นี่นะครับผม เอ่อ แค่ แค่ทำก็จะได้มานะครับ คนละหนึ่ง Valkyrium นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูเกมถัดไปนะครับ ก็คือเกม Taming Master Pet Guardian นะครับ โดยเกมนี้นะครับ นี่ก็เริ่มมีภาพ อันนี้เป็นภาพ gameplay ต่างๆที่น่าจะมีแค่ในภาพนี้นะ นะครับผม เป็นเกมแนว Idle นะครับผม โดย ในส่วนที่อ่านคร่าวๆเนี่ยนะครับ เราจะทำรายได้ได้นะครับ ในส่วนของ currency mining นะครับ ก็คือในส่วนของการขุดนะ ผมคิดว่าต้องเป็นการขุดในรูปแบบไหนรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะครับผม เออ trade pet trade นะครับ ก็จะคิดว่าน่าจะต้องมีในส่วนของ เอ่อ ตรงนี้นะครับที่สามารถทำรายได้ได้นะ แล้วก็จะเป็นเกมแนว Idle อาร์ พี จี นะครับ ก็คือต่อให้เราปิดเกมอยู่เนี่ยนะครับ ตัวละครข้างในก็จะ level up นะครับ ตรงนี้มีข้อมูลอยู่แค่นี้นะครับผม จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรา รอดูชมกันต่อไปนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยนะครับมี AirDrop รับอยู่เหมือนกันนะนะครับ กดเข้ามา ในนี้นะครับผม เออ ก็จะมีนี่บอกลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วนะครับ ใน ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store เลยนะครับผม ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า นะครับ โดยใน App Store เนี่ยนะครับ มันบอกไว้ว่าเกมจะออกวันที่ ยี่สิบห้า นะ เออ ก็ต้องมารอดูกัน ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ ก็ใกล้แล้วนะ ใกล้ละนะ ก็มาดูกันนะครับ ก็ลงทะเบียนล่วงหน้าปุ๊บก็จะได้ของวันพวกนี้มานะครับผม นี่แล้วก็จะมี Pre-registration Airdrop นะครับผม สำหรับคนทั้งหมดที่ลงทะเบียน AirDrop ไปเนี่ยนะครับ ห้าพัน คนจะถูกเลือกมาแล้วก็จะได้ สิบ ที ที เอส Token นะครับผม แล้วก็อีก ห้า คนเนี่ยจะได้ หนึ่งพัน ที ที เอส Token อ่า ถ้ามันแจกเยอะขนาดไหนเนี่ยผมคิดว่า โทเค็นในเกมเนี่ยไม่น่าจะหายากนะครับ ดังนั้นโทเค็นเนี่ยน่าจะราคาต่ำนะ หลังจากที่เปิดตัวมานะครับ แต่ว่าอ่ะเราลองดูกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะ เขาบอกว่า AirDrop เนี่ยจะแจกในเดือนตุลาคมนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน AirDrop Event นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะ นี่แล้วก็ ใส่อีเมลนะครับผม แล้วก็ใส่ address ของกระเป๋า Play Wallet นะครับ กระเป๋า WEMIX นะ โอเคครับ อย่าลืมมาทำในส่วนนี้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร ในทุกวันนะครับของค่าย Marblex แล้วก็ค่าย WEMIX นะครับ มีอะไรใหม่ๆก็จะรีบมาอัปเดตกันนะครับ แล้วก็พบกันในคลิปหน้าครับผม